สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ปังมาอีกแล้วตารางคิวงานเดือนพฤษภาคม 2568 ของลูกชายแห่งชาติออกมาแล้วนะครับไปดูกันเลยครับว่าน้องมีงานที่ไหนและงานอะไรบ้างวันที่1มี2งานงานแรกห้างไอทีสแควร์หลักสี่เวลาขึ้นเวที 12:30 น.เป็นต้นไปงานที่2งานอิมพีเรียลลาดพร้าวเวลาขึ้นเวที 17 นาฬิกาเป็นต้นไปวันที่2งานวัดบรรทูลสิงห์จังหวัดสมุทรสาครเวลาขึ้นเวที 22 นาฬิกาเป็นต้นไปวันที่3งานหน้าที่ว่าการอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีเวลาขึ้นเวที 20 นาฬิกาเป็นต้นไปวันที่4มี2งานงานแรกงานที่เซ็นทรัลเวสเกตจังหวัดนนทบุรีเวลาขึ้นเวที 15 นาฬิกา30 นาทีเป็นต้นไปงานที่2งานปิดวันที่5งานวัดปากข้าวสารเหนือจังหวัดสระบุรีเวลาขึ้นเวที 21 นาฬิกาเป็นต้นไปวันที่6งานอยุธยาซิตี้พาร์คจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเวลาขึ้นเวที 18 นาฬิกาเป็นต้นไปวันที่8งานโรบินสันราชพฤกษ์เวลาขึ้นเวที 19 นาฬิกาเป็นต้นไปวันที่9ถ่ายรายการไมค์หมดหนี้วันที่10คอนเสิร์ต Workpoint on Tour นครศรีธรรมราชเวลาขึ้นเวที 19 นาฬิกา30 นาทีเป็นต้นไปวันที่11งานปิดวันที่14งานศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์เซ็นเตอร์คอร์ทชั้น1เวลาขึ้นเวที 16 นาฬิกาเป็นต้นไปวันที่16ถ่ายรายการไมค์หมดหนี้มหาโชควันที่17งานตลาดมาร์เก็ตดอนเมืองติดสถานีรถไฟฟ้าแยกคปอ.เวลาขึ้นเวที 18 นาฬิกา30 นาทีเป็นต้นไปวันที่18งานวัดสัพพยาวัฒนารามจังหวัดชัยนาทเวลาขึ้นเวที 21 นาฬิกาเป็นต้นไปวันที่24งานปิดวันที่25งานห้างเสริมไทยจังหวัดมหาสารคามเวลาขึ้นเวที 15 นาฬิกาเป็นต้นไปวันที่27งานศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเวลาขึ้นเวที 12 นาฬิกาเป็นต้นไปวันที่30ถ่ายรายการไมค์หมดหนี้มหาโชคและวันที่ 31 งานบวชนาคจังหวัดราชบุรี เวลาขึ้นเวที 20 นาฬิกา 30 นาที FC แฟนคลับคนรักน้องไรอัลสะดวกที่ไหนไปให้กำลังใจที่นั่นนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตแม่อังนปลา และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ